โอเคมาต่อกันเลยกับ เกมอะไรนะ Lucid Dream Lucid Dream เสียงโทรศัพท์เข้า นี่ก็เล่นต่อจากเมื่อกี้เลยนะครับ วันนี้อะไร แมทช์ ไม้ขีดไฟอยู่ในล็อกเกอร์ แก๊สอยู่ในห้อง ที่อยู่สุดของทางเดิน ด้านบน แล้วนี่แหละเราจะได้พักกันสักที ฉันไม่ต้องการมันอีกแล้ว ล็อกปิก มันหยุดฉันไม่ได้หรอก นี่มัน ตีสอง อ๋อนี่คือ เราเป็นผู้ป่วย จำได้ไหมอีวา Who was always kind to us จำได้ไหมอีวาใครที่ ใจดีกับพวกเรามาตลอด พวกมันบอกว่าเธอ พวกมันคุยกันว่าเธอถูกทรมานจนตาย ในระหว่างที่เธอพยายามที่จะเอา ความลับออกไปบอก ความลับของโรงงานเนี่ยออกไปบอก ด้านนอก โลกข้างนอก เหมือนว่าดวงตาของเธอจะถูกดึงออกไปจาก ศพของเธอใช่ไหม ห้องน้ำ ห้องน้ำมีน้ำด้วย คือ อย่ามีผีเป็นพอ คือได้หมดอะแต่อย่ามีผี นี่ไงไม่ขีด ตรงนี้ไม่มี ไม่จำเป็นต้องไปทางนั้น อันนี้ โอเคเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยน ทางนี้ล่ะ มันบอกว่ามีห้องอยู่สุดทางเดินนี้นะครับ อุ๊ย สวัสดี อุ๊ย อย่านะเว้ย อุ๊ย โอ้ย หยุดทำอะไรแบบนี้เสียที นี่คงจะเป็นเตียงของผู้ป่วย นี่คือเครื่องอะไรกัน ไม่รู้สิ เสียงมัน เสียงแค่นี้แล้วมั้ง ไม่จำเป็นต้องไปทางนี้ เอา50 60เอา50แล้วกัน อ๋อไปสุดทางเดินนี้จะมี เขาเรียกอะไรอะ มีถังโปรเปนแทงอยู่ มีกองขยะอยู่ข้างหลัง มีกองขยะอยู่ข้างหลัง ไอออนบาร์ตรงนี้โอ้ โห แล้วก็ กระจกแตกนะครับหน้าต่างหลุดออกมา มีลมเย็นๆผ่านเข้ามาในประตู ตอนนี้เรา นี่ไงโปรเปนแทง ฉันเปิดฝามันแล้วอุ้ย ไฟไหม้ ไฟขนาดใหญ่ได้เกิด ไฟขนาดใหญ่ได้เกิดขึ้นในแลบ แล้วก็ไม่มีใครรอดออกมาเลย แต่ก็มี ผู้คนบางส่วนที่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น แลบถูกปิดลง แลบถูกปิดตัวลง แล้วก็เรื่องราวนี้ก็ถูกลืมไป จนแอนได้มาเจอมัน อุ๊ย เฮ้ยในที่สุดก็มีสีสันสักทีอุ๊ย มันเป็นฝันที่น่ากลัวจริงๆฉันคิดว่าฉัน เห็นคุณยายนะ น่าจะชื่อของคุณยาย ในความฝันนั้นด้วย เหมือนความทรงจำมันถูกรวมกันในตอนจบนั้น มันเป็นความจริงเหรอหรือเป็นแค่ความฝัน ฉันสงสัยมัน ฉันจะไปตามหาที่นั่น เดี๋ยวฉันขอพักก่อน สิ่งที่ต้องทำ หาสถานที่ที่เจอในความฝันในแล็ปท็อป เอาสิ่งที่จำเป็นไป มีไฟฉายกระเป๋า แล้วก็ pendant Pendant นี่มัน คืออะไรนะสร้อยคอ แล้วก็ กล้อง มีหมีด้วย นี่มันหมีตัวโปรดของฉันเลย โอ้โห เด็กตัว ไม่น่าเด็กแล้วมั้งเนี่ย กระเป๋า ไปหาของก่อน อุ๊ย น่ารัก เฮ้ย นี่กูอยู่ที่ไหนแล้วเนี่ย ไม่ไป โหรูป นี่ห้องเราอยู่ไหนเอาอยู่นี่ หาแล็ปท็อปมีข้อความไหม มีข้อความด้วย จากคุณแม่นะฮะ ใช่ไหม Dear Mom เมลไปถึงคุณแม่นะฮะ นี่คุณแม่คุณยายของหนูชื่อเอวาใช่ไหม แล้วคุณยายเนี่ยคุณยายเขาตายยังไงเหรอแล้วก็ คุณยายเนี่ยเขาตายไปนานแล้วหรือเปล่า หนูรู้สึกเสียใจจังที่ไม่ได้เห็นคุณยาย ไม่มีการกล่าวถึงคุณยายตั้งแต่แม่เป็นเด็กๆแล้ว ไม่มีการตามหาไม่มี เขาเรียกอะไรคำถามที่ ไม่สามารถถามได้เลยว่าคุณยายตายยังไงหรือมี ว่าคุณยายไปเกี่ยวข้องกับอะไร แม่รู้แค่ว่า ในโรงงานที่คุณยายทำงานอยู่น่ะเกิดการระเบิดขึ้นเพราะว่า เป็นการเผลอเลอของ Security ที่ไม่ดูแลดีๆก็แม่ก็ไม่ได้รู้ แม่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าโรงงานที่นั่นน่ะมันอยู่ที่ไหนกัน แล้วก็มันเกี่ยวกับแล้วก็โรงงานนั่นน่ะมันเกี่ยวกับอะไรแม่ก็ไม่รู้เหมือนกัน สิ่งเดียวที่ คุณยายเหลือไว้น่าจะอยู่ ในห้องแม่นะ เป็น สร้อยคอของคุณย่าคุณย่าหรือคุณยายวะเนี่ยเป็นสร้อยคอของคุณยายเก็บไว้ในเซฟรูมอ่ะ ฮะ โห แล้วนี่คือ อ๋อคือ location ใช่ไหม <coughs> โอเคนี่เป็น location นะครับของสถานที่ที่เราจะไปกัน ฉันเจอแล้วว่าฉันจะต้องไปที่ไหน คือ อันนี้ห้องอะไร โอ้รหัส Push the button of press อะไรอะ เหมือนจะกด เหมือนจะต้องกดเป็น เรียงลำดับไปว่ามันอันไหนจะถูกนะ ซึ่งเราไม่รู้ว่ารหัสอะไร รูป ไม่รู้รหัสดีละ รูปนี้มีชื่อว่าอนาคต แล้วรูปนี้ล่ะ รูปนี้มีชื่อว่า past อดีต เอาแล้วก็ไปข้างบน ข้างบนนี้มีอะไร
うん。
ไม่มีอะไรที่ต้องไปหาหรอก
うふん。
เป็นหมอนนิ่มๆ เป็นหมอนนุ่มๆแหละ
うん。
ยังไม่พร้อม แล้วต้องไปไหนล่ะเธอ โอ้ อะไรอ่ะ
うん。
อันนี้คืออะไรนี่ เป็นจุดเป็นจุดเลย เกี่ยวกับอันนี้หรือเปล่า 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4
えへへ。
โอเค เดี๋ยว กลับมาอีกสักครู่หนึ่ง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ใช่ไหมหรือต้องนับยังไง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ใส่ 12 ดูสิ 12 ไม่ได้ 14 ล่ะ
うん。
เมื่อกี้มันนับยังไงนี่ทำไมเป็น 14 เนี่ย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ก็ 12 นี่ มันนับยังไง 14 วะ กดตั้งนาน อ๋อ ยังไม่ได้เอาของในนั้นเลย ข้างในนี้มี กล้องถ่ายรูป ก็ รหัสอันนี้ เราไปหาอย่างอื่นก่อนไหม
うん。
หาอะไรล่ะ มันอยู่ไหนล่ะ ผมเจอละ นั่งตั้งนาน นั่งหาตั้งนาน โอ้ อยู่ตรงนี้ อยู่มุมนี้ใครจะไปเห็นวะ มี หลายจุดเลย อันนี้ไปไหน ออกไปข้างนอก
ん
อันนี้อะไร นี่มันรูปคุณแม่ นี่มันรูปคุณแม่กับคุณยายนี่นา
ん
อ่าฮะ อ๋อ นี่จดหมายที่เราอ่านไปแล้ว เป็นเอวาส่งมาให้คุณแม่ของแอนนะครับ ไม่อ่านแล้วกัน ลิ้นชัก มีไฟฉาย แล้วมีอะไรอีกไหม มีโค้ด มีอ๋ออยู่นี่ รหัสตู้เซฟ673 673นี่ไปทางไหนเนี่ย เดี๋ยวนะ เลขอะไรนะ 617 3 6เอา 6ทางไหน 6ทางนี้ 6 17ว่ามันไปทางไหนเนี่ย แป๊บนึง มันใช้ตู้เซฟไม่เป็น 6มันน่าจะอยู่ฝั่งนี้ อ๋อไม่ใช่ มันต้องไปทางไหนอะไปทางนี้เหรอ เพราะมันไม่ขึ้นอันเนี้ย อ๋อ น่าจะกดไปทางนี้ 6แล้วก็กลับไป17 15 16 17แล้วก็3อ๋อ มันใช้อย่างนี้เหรอเนี่ย 3โอเคได้ละ นี่ไงสร้อยคอ นี่มันสร้อยคอของคุณยาย โอเคเราออกไปได้ยัง
ふふん。
ออกไปได้แล้ว โอ้ นี่ เด็กผู้หญิงที่เต็มไปด้วยความสงสัยและความกล้า เธอเดินทางไปยังสถานที่นั้น และตามหาความจริง ที่ถูกซ่อนไว้ จบยัง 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 จบเถอะ เพราะ อะไรอ่ะ น่าจะเป็นข่าวหรือเปล่า น่าจะเป็นข่าวที่เกี่ยวกับ เรื่องการทดลองนั่นแหละ แล้วก็ เมื่อข่าวออกไปที่สาธารณะ ผู้คนก็หัวร้อน นะครับ ผู้คนก็ แตกตื่นแล้วก็ เสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นกับ ผู้ที่ ถูกกระทำ ผู้คนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนั้นได้ถูก ไล่ออกและถูกจับ ดูจากรูปนะ แล้วก็คนที่เกี่ยวข้องกับการทดลองนั้นถูก เขาเรียกอะไร ถูก พิพากษา จบยัง จบยัง จบเถอะ ยังไม่จบอีก ไม่กี่ปีต่อมา ฉันไปเยี่ยม อะไร ฉันไปเยี่ยมหลุมศพของ คุณย่า ฉันนั่งอยู่บนรถไฟนานมาก แสงสว่างของพระอาทิตย์ก็ ลอยผ่านไป แล้วก็หลับไง มึงอย่าบอกนะ อ๋อ <laughs> นึกว่าจะกลับเข้าไปในความฝันนั่นอีกอะ รถไฟก็ได้หยุดลง ในที่สุดก็มาถึง ฉันคิดในตอนที่ฉันออก ลงจากรถไฟ ไม่จบอีกเหรอ ต้องการเหรียญ โอ้โห แล้วทั้งตัวมาไม่มีเหรียญเลยเหรอ หุ่นไล่กาที่ไม่มีหมวก โดนลมพัดไปแล้วมั้ง ลุงหุ่นไล่กามีเหรียญให้ผมปะ อาจจะมีเหรียญนะอยู่ใน กระเป๋าเสื้อ ฉันอยากเช่าจักรยานนี้นะ แต่ว่ามันโดนล็อกโซ่ไว้ นี่ใคร อุ๊ย Stranger Danger ไม่คุยด้วย ไปดีกว่า มันคงจะดีถ้าหากฉันมีดอกไม้ให้กับคุณย่า แล้วก็มันไกลมากเลย ฉันต้องเอาจักรยานไป เดินไปก็ได้ โอ้ ลุง
ううん。
สวัสดีค่ะคุณลุง หนูอยาก เช่าจักรยาน
ううん。
ฮะเช่าจักรยานนะ ฉันหิวน้ำอ่ะไป เอาน้ำมาให้หน่อยสิ
อืม
เอาอะไรเย็นๆหน่อย เดี๋ยวเราจะปลดล็อกให้ โอ้โห ได้ แต่หนูไม่มีเหรียญนะ
ยาย
เงา มันน่าอายนะฉันไม่ทำเสียงนั้นแล้ว เอาอีก ไม่ได้ยินเมื่อกี้อุ้ยมีเหรียญข้างๆด้วย ขโมยเหรียญ สารเลวใช่ไหม เข้าร้านไปมีขนม อุ้ยดอกไม้เจ้านี่ไป
อืม
ฉันจะเอาดอกไม้นี่ไปให้คุณย่าแต่ฉันจะเอาไปโดยไม่
อืม
ได้รับอนุญาตไม่ได้ โอเคลุงเดี๋ยวไปเอา น้ำมาให้ River มันคือเบียร์กระป๋องเหรอ หรือเป๊ปซี่เนี่ย น่าจะเป๊ปซี่นะป๋องสีฟ้าๆอย่างเงี้ย เอาไปลุง ขอบใจหนู เอาหมวกไปใส่ให้
Hi hi.
แล้วจะให้ดอกไม้หนูหรือเปล่า ดอกไม้แล้วเอาไปเถอะ เอาได้หมวกมา เหมือนจะเอาหมวกไปให้ กับไอ้นี่ โอ้ได้กุญแจด้วย นี่มันกุญแจจักรยานนี่นา เดี๋ยว ก่อนจะเอากุญแจจักรยานมา ไปขโมยดอกไม้ก่อน ไม่
อืม
ขนม เราจะให้กดทำไมเนี่ย เอาไปไม่ได้เลย จักรยานไง จักรยานสีแดง โอ้โห เอาไปอย่างนี้เลย ไปเลย ปั่นปั่นปั่น ฉันปั่นจักรยานไป ท่ามกลางสายลมเย็นๆ โอเคเราอยู่ที่ไหนกัน แล้วตอนไหนจะจบ เพลงบิว เพลงบิวอารมณ์มาเลย เดี๋ยวจะเอาจักรยานไปคืนตอนกลับบ้านแล้วกัน ได้ โอ้ นี่หลุมศพคุณย่าแล้วนะคุณย่าเอาดอกไม้มาให้ ขอบคุณที่จำสแกร์กันแล้วกัน เฮ้ย ได้ achievement ด้วย อุ๊ย น่ารัก แกนม่านี่คุณย่าหรือคุณยาย คุณยายดีกว่า คุณยายหนูมาแล้วนะ หนูป่าวประกาศความจริงให้โลกได้รู้ในวันนี้ หนูไม่ได้มีโอกาสที่ได้เจอคุณย่าแต่ หนูรู้ว่าคุณย่าน่ะใจดี ตอนนี้ขอให้คุณย่าไปสู่สุคติได้แล้วนะ หญิงได้ หลับตาลงและสวดอ้อนวอน ได้สวดให้กับ ไปสู่สุคติ และ หวังว่าเรื่องแบบนี้จะไม่เกิดขึ้นอีก สายลมเย็นๆได้ พัดผมเธอให้ปลิวไสว ขอบคุณสำหรับการเล่น กูรอคำนี้มานานมาก ในที่สุดก็จบสักที2 part แต่เล่นโคตรนานเลย กี่ชั่วโมงวะ ประมาณ2 ชั่วโมงเนี่ยมั้ง โอเค เราเล่นจบแล้วนะครับ